หนูจะรักพ่อให้มากกว่านี้ หนูจะเคารพเชื่อฟังพ่อ หนูจะตั้งใจเรียน ให้สมกับที่พ่อหวังไว้ เมื่อหนูโตขึ้น หนูจะตอบแทนความรักของพ่อให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
รักพ่อแม่ตอบแทนท่านวันนี้ด้วยประกันพ่อแก้วแม่แก้วให้พ่อแม่รับเงินคืน 10% ทุกปีครบสัญญารับเงินก้อนอีก5เท่าพร้อมคุ้มครองชีวิตพ่อแม่สูงสุด5เท่าจ่ายเบี้ยแค่5ปีคุ้มครองนานถึง10ปีสมัครง่ายไม่ต้องตรวจสุขภาพโทร 02-269-9898 ดูแลท่านวันนี้ด้วยประกันพ่อแก้วแม่แก้วติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตหรือโทร 02-269-9898 ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย